เขาแต่งตัวเหมือนกันเลยนะ สวัสดีน้องอิมเมจด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอเป็นเป็นเฮียสแตมวันหนึ่งแล้วกันนะแต่ขอร้องเพลงด้วยนะฮะ
ได้
อ่ะ
นี่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
คนกรีดพี่โอมดังกว่ากรีดหนูอีกอะร้องเฮีย
ขอเสียงกรี๊ดให้อิมเมจหน่อยแล้ว ต้องอย่างนี้ต้องส่งต้องส่งมันต้องมี impact กับคนนิดนึง
อ่า
ขอเสียงกรี๊ดให้โอมหน่อยฮะ ผมฮะก็คือเราไม่มาทีหลังแต่ว่าเจอโบมือหักไงเขาก็เลยแบบกรี๊ดออกมาเฮ้ยมีใครวะอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะฮะอ่ะ
ก็วันนี้เราก็มาร้องเพลง
ครับผม ร้องเพลงอยู่แล้วแหละฮะร้องเพลงอยู่แล้ว อิมเมจก็
ค่ะก็เอาเพลงจาก The Voice มาอีกแล้ว เป็นเพลงรอบรอบสุดท้ายเลยค่ะ ร้องกับโค้ชสแตมแต่ว่าวันนี้ไม่มีโค้ชมีแต่พี่โอม
ฮะครับผม
หนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรร้องร้องเลยแล้วกัน
เก่งๆเออร้องเลยแล้วกันเนาะเออ
คนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ
สวยเธอเดิน
ฉันมันเป็นคน อ่อนอ่อนทั่วไป ไม่เห็นจะมี ที่ใด ปล่อยชีวิตไปวันวันได้แต่ฝันจนในใจ
ไม่ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่มันลึกซึ้งถึงคุ้มค่า
ไปตามนั้น สายตาฉั
ไม่ค่อยกับอิมเมจเยอะมากเลยนะฮะ ทีมอิมเมจด้วย อ่าโอเคจ้างมาเหรอได้คนละเท่าไหร่ฮะ ได้คนละเท่าไหร่ผมให้เพิ่มเลยอยากมีบ้าง แล้วเดี๋ยวนะเราจะมีสัมภาษณ์กันใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ ครับผมผมผมอ่าฮะผมเหงาฮะ
ค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ขออนุญาต
ผมเหงาผมเหงาผมเหงา
ขออนุญาตยืนตรงนี้เลย
ได้
อ๋อไม่ใช่ สวัสดีค่ะก็
เอาดิ
รู้สึกตื่นเต้นอะเกรงไปหมดเลยอะ ชอบชอบมากน้องอิมเมจให้แนะนำตัวกันหน่อยเลย
ค่ะ หนูชื่ออิมเมจนะคะ ก็ แข่ง The Voice ซีซั่นสามมาค่ะ
อ่า
อยู่ทีมพี่สแตมค่ะ
เย้
เย้
บางทีก็เหมือนจะเข้าใจน้องนะฮะบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
ทำอะไรก็น่ารักไปหมดยอมยอมยอมอ่ะ
ละลายเลยทีเดียว
ครับผมชื่อโอมนะครับโอมนะครับก็อยู่ทีมพี่แตมเหมือนกันนะครับผมสวัสดีครับ
เย้ทั้งสองคนก็คือได้เจอกันใน ในรายการ The Voice เลยอยู่ทีมเดียวกันเคยได้ร่วมร้องเพลงกันมาก่อนแล้วยัง
ใช่ ก็
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยครับเอาจริงๆแล้วที่แบบว่าเป็นทางการเลยครับเป็นครั้งแรกเลยที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าซ้อมร้องกันอยู่ข้างหลัง
ซ้อมเล่นๆอยู่ในห้อง
ใช่อยู่ในห้อง
อย่างพี่พี่โอมนี่คือใส่เสื้อธรรมศาสตร์ขนาดนี้แปลว่า
เรียนจุฬาฮะ
อ่า
เราเรา เราเล่นเราเล่น
อ่าเห็นไหมเรามีความกลมเกลียวนะ
เรียนธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เรียนธรรมศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือพี่พี่โอมเรียนคณะ
คณะวิศวะธรรมศาสตร์ครับ
ชั้นปีที่
ชั้นปีที่สี่แล้วครับ
ชั้นปีที่สี่แล้วส่วนน้องอิมเมจตอนนี้
ม หกค่ะ
อ่ารู้เลย
อ่า มหกที่ไหนครับที่ไหน
ม หกสามเสนวิทยาลัยค่ะ
อ่านะคะก็ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่โฆษณาระหว่างเอ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอิมเมจสนใจมหาวิทยาลัยอะไร
เลือกดีๆนะครับเลือกดี
อิมเมจตอบอะไรให้เกียรติพี่ด้วยเฮ้ย
อ่า อ่าอิมเมจก็ง่ายๆสั้นๆก็พี่โอมอ่ะเขาเรียนธรรมศาสตร์อ่ะพี่ก็เรียนธรรมศาสตร์อ่ะบอกแค่นี้อะไร
ครับผม
ๆแต่พี่เรียนจุฬานะครับ
นะฮะ
อืม
ก็พวกน้อยอ่ะนับดูแล้วกัน
อ่ะขอขอ นี่ว่ะขอเสียงธรรมศาสตร์หน่อยค่ะ ขอเสียงจุฬาหน่อยค่ะ
รู้เลยข้างหลังเนี่ยธรรมศาสตร์ทั้งนั้นเลย
อย่าชักช้าไปนั้นเลยขอเสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์ให้น้องอิมเมจด้วยค่ะไปไปเรียนธรรมศาสตร์
เฮ้ยฟ้าฟ้าเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยว
โอเคก็น้องถามเองในวันนี้เราก็ได้มาร่วมกันในงานเลือดไม่แบ่งสีถามก่อนเลยว่าเคยมีประสบการณ์ในการบริจาคเลือดมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าเวลาบริจาคเลือดมันต้องอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปใช่ไหม แต่ว่าหนูเพิ่ง สิบเจ็ด ก็เลยยังไม่
อ่ะงั้นก็เพิ่งสิบเจ็ดก็บริจาคได้ไป
อ่า
ถามพี่โอมบ้างดีกว่าพี่โอมเคยบริจาคเลือดไหมครับ
ครับผม เคยฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนจะรับเท่าไหร่นะฮะเราเล่นเราเล่นเราเล่นก็คือเคยบริจาคบ้างประมาณสองสามครั้งแล้วครับมา
อ้าว
อืม
บริจาคบ้างเขาบอกว่าถ่ายเลือดแล้วจะดีถ่ายเลือด
ใช่
ใช่แล้ว
บ่อยๆจะดีครับ
ใช่แล้วก็เชิญชวนอยากจะให้เอเมจนะช่วยฝากเชิญชวนให้บรรดามิตรรักแฟนเพลงช่วยไปบริจาคเลือดกันหน่อยอยากให้อิมเมจช่วยอ้อนให้หน่อยนะเมื่อกี้
ค่ะ ก็ไปบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ มีเพื่อนไปบริจาคแล้วน้ำหนักลงฮวบๆเลยค่ะ
เอาทุกคนไป
อ่าลุกเชิญได้เลยครับถ้าอยากน้ำหนักลงเชิญเข้าไปที่เต็นท์ได้เลย
ไม่เข้าตามกันเพราะว่าน้องอิมเมจประมาณอีกหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะคะเข้าไปเลยเพราะว่าน้องอิมเมจอ้อนโอนให้ขนาดนี้เอาแล้วก็ส่วนพี่โอมอยากจะให้โปรโมทงานฟุตบอลประเพณีที่ใกล้จะถึงนี้ให้หน่อย
ถามพี่โอม
วันที่เจ็ดกุมภานี้ครับผมจำแม่นนะเพราะผมถ่ายป้ายด้วยก็ยังไงเรียนเชิญกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมผมมาทุกปีผมมาทุกปีผมออกตัวว่าผมมาทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้เข้ามาก็ก็ได้เจอไทยๆหลายๆคนนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันนะครับสนุกมากครับงานนี้ครับผม
ใช่แล้ว
โอเค
ครับ
แล้วก็ไหนๆสองคนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆเรียกได้ว่ากว่าจะจองคิวมาได้นี้เหงื่อแตกเลือดไหลกันเลยทีเดียวอยากจะให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางในการติดตามทั้งสองคนหน่อยเลยแล้วกัน
ใช่ ครับผม
ค่ะ ก็ ผลงานหนูว่าวันนี้คนที่ดูทีวีอาจจะเห็นเห็นแล้วใช่ไหม
ร้องเลยเขาบอกว่าให้ร้องเลยคืออีเบตร้องไห้ไม่ใช่ผิดผิดผิดร้องเพลงร้องเพลง
ไม่เอาไปหาดูในทีวี YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้เพิ่มเรตติ้งให้หนู
เออมีการเพิ่มยอดวิวให้ตัวเอง
ก็เขินมากเลยอย่าแคปหน้าแย่ๆมานะคะ
เห็นแล้วดูแล้วเห็นแล้วเซเว่นเซเว่น
ในส่วนทางพี่โอมพี่โอม
ก็ก็ฝากในช่องทาง YouTube แล้วกันครับดูกันได้เรื่อยๆครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับน่าจะได้มีผลงานออกมาแล้ว
อืม
โอเคค่ะก็
ทั้งผมทั้งอิมเมจเลยนะครับทั้งผมทั้งอิมเมจเลย
ทั้งสองคนเลยอืมโอ
ครับผม
คู่กันป่ะครับคู่กัน
เค
ไม่ไม่คู่ฮะ
อ๋อ
นะฮะไม่เหมาะสมกันเท่าไหร่นะฮะดูนี้น่ารักเชียวอันนี้น่าเหมือนฆาตกรนะก็น่าจะคู่กันได้นะฮะ
ก็ไม่ขนาดนั้นพี่โอไม่ขนาด นี่ช่วยช่วยเต็มที่เลยว่าธรรมศาสตร์
โอเคโอเคแต่หน้าไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ไม่ขนาดนั้น
ไม่ตอนนี้กำลังพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้อิมเมจอยากจะเข้าธรรมศาสตร์ให้ได้มากที่สุด
อ๋อ ฮะ
อ่านั้นเดี๋ยวอีกอีกนิดนึงดีกว่าน้องเมื่อกี้ยังไม่เคลียร์สรุปน้อง